สวัสดีชาวผู้ติดตามช่อง Follower อ่อนแก้ว Channel นะครับผมก็นานๆได้พบหน้าพบตากันทีเนาะช่วงนี้ก็หายไปนานไม่ค่อยได้ทำคลิป YouTube เลย ก็วันนี้มันมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น 2 เหตุการณ์พร้อมกัน ขอวางโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อน เกิดขึ้น 2 เหตุการณ์พร้อมๆกันครับ เหตุการณ์แรกคือตอนนี้ Delivery การส่งอาหารนะครับผมค่าย Delivery ส่งอาหาร GrabFood ลดค่ารอบจาก 40 บาทหรือ 28 บาทนะครับ ก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นสาย Grab Win เต็มตัว จากตอนแรกก็คือเป็นสาย Grab Win Grab Express ส่งคนส่งของอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีรับอาหารบ้างประปราย แต่ตอนนี้ ถ้างานไม่เงียบจริงๆ ผมจะไม่รับงานอาหารเลยนะครับ บางทีขับรถไปรับ อาหาร 3 กิโลเงี้ยแค่ขับรถไปรับอาหารนะครับ ขับรถไปรับอาหาร 3 กิโล ส่งลูกค้าอีก 3 กิโล รวมแล้วขับรถ 6 กิโลได้แค่ 28 บาทอย่างเงี้ย มันก็ไม่คุ้มกันเลยครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะมีบวกค่าเสียเวลา แต่ค่าเสียเวลาผมได้ข่าวมาว่าเขาจะให้แค่เดือนเดียวนะครับผม แล้วก็ค่าเสียเวลานี้จะให้แค่ไม่กี่บาทด้วยประมาณ 2 บาท 3 บาท ก็คือรวมๆแล้วเฉพาะช่วงโปรเดือนแรกอะ่ะ ก็คือได้ไม่เกิน 30 บาทครับ ขับรถประมาณ 5 กิโล 6 กิโล แต่ได้แค่ 30 บาท ผมว่ามันไม่คุ้ม กลับกันถ้าเป็น Grab Win นะครับ ขับรถ 5 กิโล 6 กิโล อย่างน้อยๆ ต้องมีสัก 45 บาทหรือ 50 บาทนะครับ ก็คือตอนนี้ผมหันมาเป็นสาย Grab Win เต็มตัว ตอนนี้ผมเนี่ยถอดเสื้อ Grab ออกใส่เสื้อธรรมดาออกเลยเนี่ยเอาเสื้อรุ่นตอนที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่มาใส่วิ่งงานเลยครับ เป็น Grab Win เต็มตัว อันนี้คือเหตุการณ์แรกเกี่ยวกับ GrabFood นะครับ ลดค่ารอบจาก 40 บาทเหลือ 28 บาทนะครับผม แต่ก็ถ้าเกิดว่าส่งไกลขึ้นระยะทางมันก็เพิ่มขึ้น ค่ารอบมันก็เพิ่มขึ้น ก็คือได้ตามระยะทางกันนะ แต่คือขั้นต่ำ28 บาทอ่ะ ก็คือไม่ไหว 28 บาทครับ ก็คือช่วงนี้อาจจะไม่ได้วิ่ง GrabFood เลย เน้นวิ่ง Grab Win กับ Grab Express นี่คือเรื่องแรก และเรื่องที่ 2 ก็คือเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลเชลซีครับ ตอนนี้Graham Potter กุนซือชาวอังกฤษของทีมเชลซีโดนปลดแล้วครับผมไชโย โดนปลดจริงๆแล้วตอนนี้ พอตเตอร์เอาออกแล้วจริงๆ ตอนนี้กุนซือชั่วคราวของเชลซีผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นใคร หรืออาจจะยังไม่ได้มีการแต่งตั้ง แต่ตอนนี้ตามที่มีข่าวคือกุนซือที่เป็นกุนซือมืออาชีพนะครับ เต็งหนึ่งที่จะเข้ามารับคุมทีมเชลซีก็คือ ตอนนี้ในความคิดผมนะ อาจจะอ้างจากสื่อสำนักข่าวหลายๆ สำนักจากต่างประเทศด้วย แล้วก็ตามเพจ Facebook ในไทยด้วย ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นเต็งหนึ่งเป็นยูเลียนนาเกลส์มัน อดีตกุนซือของทีมบาเยิร์นมิวนิก ส่วนเต็งสองคือลุยส์เอนริเก้ อดีตกุนซือทีมชาติสเปนนะครับ ก็คือ มันมีเหตุการณ์สองอย่างสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในวันนี้สำหรับผมอะเป็นข่าวร้ายหนึ่งอย่างข่าวดีหนึ่งอย่าง ข่าวร้ายคือ GrabFood โดนลดค่ารอบ ส่วนข่าวดีก็คือ เชลซีครับผมได้ปลด Graham Potter ออกจากผู้จัดการทีมแล้วครับผม ก็อย่างว่าเนาะท็อดโบลี่ก็เพิ่งจะคิดได้เนาะแต่ถ้ามาคิดได้ตอนนี้ก็โอเค ก็ยังให้อภัยอยู่ดีกว่ารอจบฤดูกาลแล้วค่อยปลด หรือดีกว่าแบบฝืนใช้ไปยาวๆอ่ะ ปลดตอนนี้ก็โอเค ผมว่ามันยังทันเหตุการณ์อยู่นะ สมมติบอลเปลี่ยนโค้ชอ่ะ ถ้าเกิดว่าผลงานมันดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ผมเชื่อว่าเชลซียังจะได้ไปเตะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าได้อยู่ครับ ผมมั่นใจว่าเชลซียังสู้ได้อยู่ และตอนนี้เชลซีปลดพอตเตอร์ออกแล้ว สิงโตกำลังจะกลับมาพังงาดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ มาพูดมาแจ้งข่าวสารให้ทุกคนฟังครับ มันมีสองข่าวสองเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันในวันเดียวเลย ทั้งเรื่อง GrabFood และเรื่องเชลซี ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ หรืออยากให้กำลังใจผมก็ช่วยกด ไลค์คลิปนี้นะครับ ผมกดไลค์อย่างเดียวก็ได้ หรือกดดูให้มันขึ้นยอดวิวเฉยๆก็ได้ครับ ดูให้จบคลิปให้มันขึ้นยอดวิว หรือถ้าใครชอบหรือเป็นคนรู้จักผมอยากดูเรื่อยๆ ก็กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel นะครับ สำหรับวันนี้ผมฟลุกหรือเบลนะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย